ทุกคนจะทำยังไงคะถ้าเกิดโดนพระทักว่าไม่มีเงาหัวนะเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เอิญเริ่มมีอาการป่วย แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังเรียนปีหนึ่งอยู่ด้วย ก็ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวแฟนนะคะเอาไปด้วยกันทั้งหมด 6 คนนะคะเหตุการณ์วันนั้นตอนไปทะเลเอิญก็รู้สึกแปลกนิดหน่อยนะเพราะว่าจองที่พักไปแล้วไม่เก็บมัดจำไม่อะไรเลย แค่โทรจองเท่านั้น หลังจากจองที่พักไว้แล้วพอเราไปถึงนะคะ มันก็ค่ำมากแล้วแล้วเรารู้สึกว่าที่พักอ่ะมันเก่าแล้วก็โทรมมากทุกคนตัดสินใจออกจากที่นั่นแล้วก็ไม่พักเลยเพราะเขาไม่ได้เก็บมัดจำอะไรเราอยู่แล้วไงเลยขอยกเลิกนะคะ ไปหาใหม่ข้างหน้าตอนช่วง2 ทุ่มเพราะวันนั้นเราออกสายกันมาก แล้วการหาที่พักตอน2 ทุ่มนะคะ บอกเลยว่ามันยากมากริมทะเลด้วยพวกแก พวกเราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ริมหาดไป ก็เลยไปเจอกับรีสอร์ทหนึ่งซึ่งมันมีรถจอดไม่เยอะ เลยคิดว่าที่นี่แหละมันริมหาดพอดีมีหลานเล็กหลานก็อยากจะเล่นน้ำทะเลตอนเช้าอะไรอย่างนี้ ก็คือแค่ข้ามถนนไปมันก็ถึงทะเลเลย ลักษณะของรีสอร์ทนะคะ มันก็จะเป็นห้อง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 แบบเหมือนบ้านเป็นหลังไม่เชิงบ้านซะทีเดียวเพราะว่าเปิดเข้าไปแล้วมันก็คือเป็นที่นอนเลยด้านหน้ารีสอร์ทนะคะ ก็จะมีห้องล็อบบี้เอาไว้น่าจะกินข้าวได้อะไรได้ถัดมาก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็เป็นห้องเรีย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 งกันนะคะ ก็ได้ข้อสรุปมาว่าคืนนี้เราจะนอนที่นี่กัน เราตกลงพักด้วยกันนะคะ ก็คือเลือกห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วมันมี1ห้องพอดีเลยในรีสอร์ทนั้น คือห้องนี้สามารถนอนได้ 4 คนนะคะ แต่เรามากัน 6 อีก 2 เราก็เสริมเอาเด็กเขาไม่ได้คิดอยู่แล้ว หลังจากที่จ่ายเงินแล้วก็เช็คอินกันเสร็จ ก็จะกินข้าวก่อนเข้านอนเพราะว่าเดินทางมาไกล แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยสักคน พวกเราซื้อแบบอาหารซีฟู้ดมาปิ้งย่างกันนะคะ ตรงพื้นที่หน้าห้องอ่ะมันก็จะมีเตาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยมีที่กินข้าวไว้ให้สำหรับ 4 คนนะ ตอนนั้นนะคะ ด้วยความที่มันมืดแล้วก็เลยเกรงใจคนอื่นนะคะ ก็เลยไปแอบส่องดูว่าห้องคนอื่นๆอ่ะเขานอนกันหรือยังเราจะไปรบกวนเขาหรือเปล่าก็เลยส่องเข้าไปข้างในนะคะ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่ามันผิดคาด มองเข้าไปมันมืดมากทุกคนบรรยากาศภายในรีสอร์ทคือเหมือนแบบว่าไม่มีใครมาพักกับพวกเราเลยจริงๆตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรนะคะ เพราะว่าเดินทางมาไกลแล้วก็เหนื่อยก็มานั่งกินอาหารกันที่ปิ้งย่างกันต่อ คือเอิญอะไปนั่งแยกตรงชิงช้าคนเดียวนะคะ เพราะว่าที่นั่งอะมันเต็มมันมีแค่รองรับแค่4ที่นั่งเพราะมันเป็นห้องสำหรับ4ท่านไงไปนั่งแยกตรงชิงช้าไปนั่งกินอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะคะ นั่งกินกินอยู่ปกติเลยทุกคนนั่งแบบนั่งกินอยู่เงี้ยชิงช้าปรากฏว่าจู่ๆเห็นควันสีขาวมันโผล่ฟลุปขึ้นมาแบบเนี้ยตรงหน้าเราเลยมองลงไป 45 องศาฟลุปขึ้นมาโผล่มาตรงหน้าแล้วเหมือนมันค่อยๆลอยออกไปทางทะเลอะทางข้างหน้ารีสอร์ททางล็อบบี้ทะเลฝั่งนู้นเลยอะแต่คือยังไม่ได้ลอยนะ แค่แบบว่ามันเหมือนจะไปทางนั้นเฉยๆเอิญอะเห็นคนเดียวเว้ยแล้วเอิญก็เลยลองเดินตามมันไปดูอยากรู้ว่ามันจะไปหยุดที่ตรงไหน ตามไปจนถึงโรงรถของล็อบบี้เกือบจะถึงล็อบบี้แล้วอะแฟนเรามาเรียกไว้ก่อน แฟนก็เรียกชื่อเราแบบดังมากเอิญแบบนี้เลย พร้อมกับมาจับแขนเรานะคะ แล้วก็พาเดินกลับห้องค่ะ ช่วงเช้านะคะ ก็มาเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็ไปเล่นที่ทะเลกันสักพักหนึ่งเรื่องมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ จนกระทั่งเอิญกลับบ้านที่ขอนแก่นก็ไปเรียนตามปกตินะคะจนกระทั่งผ่านไปหลายเดือนได้ไปทำบุญที่วัด วัดเนี้ยเป็นวัดที่พี่ชายแฟนเอิญอะเคยไปร่วมสร้างวัดกับพระอาจารย์ท่านนี้นะคะ อยู่ที่นั่น และที่บ้านแฟนเอิญอะก็ไปทำบุญที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว จากที่ทำบุญกันเสร็จฉันเพลอะไรเสร็จแล้วพวกเราก็กินข้าวกันที่วัดด้วยนะวันนั้น พระอาจารย์ก็เลยเดินเข้ามาทักเอิญนะคะ ว่าเออเข้าไปหาเขาหน่อย ตรงที่เขาปฏิบัติธรรมตรงนั้นน่ะ เอิญก็เดินเข้าไปกับแฟนนะคะ เพราะว่าเขาก็เรียกแฟนเราด้วยเนาะ คำแรกที่พระท่านถามนะคะ ก็คือถามว่าไปไหนกันมาหรอ เอิญกับแฟนก็เล่านะคะว่าไปภาคเหนือกับภาคกลางกันมา เพราะว่าที่เรียนนะเขาพาไป เราเรียนการท่องเที่ยวมันต้องมีไปเก็บทริปเหนือกลางใต้อะไรอย่างนี้ แล้วก่อนที่จะมาวัดเนี้ยไปภาคกลางเพิ่งกลับมาพอดี แต่พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ใช่นะ เหมือนจะเป็นทะเล พระท่านก็ทักอีกว่าพาใครกลับมาด้วยหรือเปล่า หรือไปทักทายใครไว้หรือเปล่า เอิญกับแฟนก็อึ้งเลยนะคะ พูดไม่ออกสักคำ พระอาจารย์ก็พูดขึ้นมาอีกว่า เอิญอะไม่มีเงาหัวนะ เขาจะเอาชีวิตเราเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่างั้นบ่ายเนี้ยอาบน้ำมนต์มานะ แล้วก็เตรียมของมา 1 2 3 4 เราก็ไปอาบน้ำมนต์ตามที่พระอาจารย์บอกนะคะ ก็อาบน้ำมนต์จนครบตามกำหนดที่พระอาจารย์ท่านบอกไว้นะคะ ก็คืออาบครบเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาการป่วยเอิญที่ตอนแรกมันเริ่มป่วยอะมันดีขึ้นเว้ย ดีขึ้นเยอะมาก จากตอนแรกมันแบบไม่มีวี่แววว่าจะหาย ไม่มีวี่แววว่าจะดีเลย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะทุกคน แต่เอิญเชื่อมาก แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเอิญเอง เอิญก็เลยเชื่อมากๆ แล้วก็มูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วย <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าถ้าวันนั้นพระไม่ทัก แล้วก็ถ้าวันนั้นแฟนไม่ไปตามกลับจากโรงจอดรถที่เดินออกไป เอิญจะไปหยุดที่ตรงไหน โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ